รีวิวงานแต่งเพื่อนสาว
ก่อนอื่นเราก็ต้องถามก่อนนะคะว่าตรีมอะไร
เพื่อนบอกอะไรก็ได้แต่ขอชมพูอะสรุปชมพูหรือไม่ชมพูแม่
เพื่อไม่ให้หลุดธีมเราก็เลยไปที่ร้านผ้าเลยค่ะ ส่วนชุดเรามีที่ร้านเพื่อนอยู่แล้ว
แต่ที่ร้านเพื่อนมีมันใหญ่ไม่พอ
เราจึงต้องเพิ่มความใหญ่โตเข้าไปด้วยหัวเอ่ยผ้าเอ่ยและการจะแต่งตัวใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ เราควรจะให้เกียรติเพื่อนเราค่ะ เราจึงถามเพื่อนก่อนว่าฉันสามารถใส่ไปได้ไหมมันจะดูเกินหน้าเกินตาเธอหรือเปล่า ด้วยฐานะทางสังคมของหน้าตาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ เราจะต้อง test ก่อนว่าบ้านเขาครอบครัวเขาหรือว่าฝั่งผู้ชายเนี่ยเขาเขินอายหรือเปล่า เข้าใจค่ะว่าโลกเรามันเปิดกว้างขึ้น แต่เราต้องรู้กาลเทศะด้วยนะคะ ในการแต่งตัวยิ่งใหญ่อลังการ แต่เพื่อนบอกว่าจัดเต็มมาเลยชุดคนละสีไม่หง่ำกันแน่นอน เราก็เลยให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติเพื่อนสาวของเรา และระหว่างการเดินเข้างานก็เจอผู้ชมมากมาย ที่มองด้วยความสงสัยว่าอีสองตัวนี้คือเจ้าสาวหรือเปล่า เอ๊ะหรือมันมาผิดงานหรือเปล่า เตกับน้องหมอนใช้เวลาในการแต่งตัวกันประมาณ สามสี่ วันเองนะคะ
คือกว่าจะคิด
เสื้อผ้าหน้าผมว่าเราจะไปในทรงไหนแบบไหนได้เนี่ย ก็ใช้เวลาพอสมควรค่ะสามวัน มีหลายคนถามว่าเขินไหมอายไหมเวลาแต่งตัวยิ่งใหญ่อลังการไปงานนั้นงานนี้เตเข้าใจค่ะว่าบนโลกใบนี้มนุษย์เรามีความอยากอายอยู่ในแต่ละคนไม่เท่ากัน ต่อให้เราแต่งตัวแบบเข้าธีมเรียบร้อยก็ตามเราจะมีความประหม่าเขินอายว่าใครจะมองไหมไม่มองไหมอยู่ดี เพราะงั้นจะดีกว่าไหมถ้าทุกคนมองมาแล้วยิ้มหรือทำสีหน้าตกใจก็ตาม เห็นไหมคะว่ามันหง่ำไม่ได้อีเจ้าสาวมันสวย
แล้วเวลา
สำคัญก็มาถึงค่ะเวลาเก็บค่าซองคืนแล้วค่ะสวบให้หมดเลยทานโต๊ะจีนแนะนำนะคะว่าให้ทานอย่างเต็มที่
ได้ แล้วเวลา
ไม่ต้องเขินอายใดๆค่ะเพราะเราใส่ซองแน่นมากห้าสิบจะบอกว่าวันนั้นคือแดดร้อนมากและกางเต็นท์อยู่กลางแดดแล้วก็มีวงดนตรีอยู่กลางเต็นท์นะคะ และด้วยความชุดเรามันใหญ่เกะกะไปหมดคนจะเดินก็ต้องหลบให้เขา เราจึงไม่สามารถเต้นแรงได้ แต่จะให้เราหยุดเต้นนั้นเป็นไปไม่ได้ค่ะ เริ่มจากการออกสเต็ปเบาๆก่อน เพื่อให้น้องชินกับสถานที่และเสียงเพลง จากนั้นก็เริ่ม up level แรงขึ้นแรงขึ้นต่ำลงต่ำลงถอดหัวแล้วค่ะ อย่าดราม่าชุดนะคะ ชุดขออนุญาตเพื่อนแล้วค่ะว่ามันรากดินได้ พอเราเริ่มคุ้นชินกับสถานที่แล้วก็เสียงดนตรีเราก็ยกเต็มที่ไปเลยค่ะ ก็คือลืมไปเลยค่ะว่าอากาศมันร้อนมากคนจะมองว่าเราสร้างสีสันให้ผู้คนไม่ใช่นะคะ
ก็ หลาย
เราสร้างความสุขให้ตัวเอง เราเต้นเพราะเรา
ค่ะ
joy ค่ะ ไม่ได้เต้นเพื่อให้คนอื่นมาดูนะ อยู่ได้ไม่นานค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าเรียกตัวต้องกลับไปทำงานแล้ว เจ้าสาวคนนี้เป็นเพื่อนเต้ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเลยค่ะรู้จักกันมา
ค่ะ
ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ สุดท้ายเรากลับบ้านด้วยสภาพนี้ทั้งคู่เลยค่ะ ติดตาม อี พี ต่อไปนะคะ ว่าเราจะไปงานไหนกันดีและจะใหญ่หรือจะเล็ก รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ